เป็นอยู่มันก็ดีขึ้นก็เลยเชื่อเขาแล้วก็ลองทานดู ปรากฏว่าไขมันก็ลดนะครับ ความดันก็ลด แล้วก็ไม่เป็นหวัดไม่แพ้อากาศครับ อาการที่เป็นไซนัสก็หายใจสะดวกดีขึ้น สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทสราวุธศรีธนายุสบดี เป็นข้าราชการตำรวจบำนาญครับ เป็นภูมิแพ้เป็นไซนัสแล้วก็ต่อมลูกหมากโตด้วย ไขมันในเลือดสูงด้วย ก็เห็นแม่บ้านเขาสุขภาพเขาดีขึ้นอ่ะเขามาคุยว่าเขาไม่เป็นนู่นไม่เป็นนี่อาการที่เขาเป็นอยู่มันก็ดีขึ้นก็เลยเชื่อเขาแล้วก็ลองทานดู ปรากฏว่าไขมันก็ลดนะครับ ความดันก็ลด แล้วก็ไม่เป็นหวัดไม่แพ้อากาศครับ อาการที่เป็นไซนัสก็หายใจสะดวกดีขึ้นประมาณสัก ร่วมๆ2 เดือนครับ2 เดือนก็เริ่มดีขึ้น ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่เพลียนะก็คือทำงานแล้วไม่เหนื่อย ออกกำลังกายแล้วไม่เหนื่อย แต่ก่อนนี้จะเดินได้อย่างเดียวเดี๋ยวนี้วิ่งได้ ก็ขอฝากนะครับพี่น้องที่ดูที่ชมรายการนี้นะครับ หากท่านไม่สบายนะครับ ท่านเป็นภูมิแพ้เป็นหวัด หรือว่าเป็นโรคต่างๆที่เช่นเบาหวานไขมันนะครับ ท่านทานยาอื่นไม่ได้ ท่านลองทานพลูคาวสกัดนี้ดูนะครับว่า สักเดือน2 เดือนแล้วท่านจะเห็นผลเหมือนผมเองครับ